วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพลังงานศักย์และพลังงานจลน์กันนะคะ พลังงานศักย์คือพลังงานที่อยู่นิ่งค่ะ ข้อดีของมันคือกักเก็บพลังงาน เปลี่ยนรูปเป็นพลังงานอื่นนะคะ แล้วก็ใช้คำนวณการเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนพลังงานจลน์นะคะ คือพลังงานที่เคลื่อนที่ค่ะ ข้อดีของมันนะคะ คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ
งั้นเราไปดู การสัมภาษณ์ของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์กันเลยนะคะ
เรามาดูพลังงานศักย์กันนะคะ สวัสดีค่ะ มีความรู้เรื่องพลังงานศักย์บ้างไหมคะ
มีนิดหน่อยค่ะ
งั้นขออธิบาย พลังงานศักย์นะคะ ประโยชน์พลังงานศักย์ พลังงานศักย์นะคะ เป็นพลังที่ หยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่ค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ ช่วยในการผลิตพลังงานไฟฟ้าค่ะ อำนวยความสะดวกให้ชีวิตประจำวันค่ะ และคำนวณช่วยคำนวณฟิสิกส์ได้ง่ายค่ะ ขอยกตัวอย่างพลังงานศักย์มาสักสองตัวอย่างได้ไหมคะ
รถที่จอดอยู่นิ่งๆ แล้วก็ธนูที่ยังไม่ได้ยิงค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะ เราไปกันต่อที่พลังงานจลน์กันค่ะ
มาต่อกันที่พลังงานจลน์นะคะ สวัสดีค่ะ น้องมีความรู้เรื่องพลังงานจลน์มากแค่ไหนคะ
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
งั้นพี่ขอให้ความรู้เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ พลังงานจลน์เนี่ยคือพลังงานที่เคลื่อนที่นะคะ พลังงานจลน์เนี่ยมีประโยชน์ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า ช่วยให้เครื่องจักรทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ในกีฬาและการออกกำลังกายค่ะน้องช่วยยกตัวอย่างพลังงานจลน์มาสักสองตัวอย่างได้ไหมคะ
เป็นพวกลูกบอลกลิ้งกับกังหันลม
ค่ะถูกต้องค่ะงั้นก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ที่น้องมาช่วยสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ต่อไปก็ไปดูสรุปพลังงานศักย์และพลังงานจลน์กันต่อได้เลยค่ะ
งั้นเรามาดูสรุปพลังงานศักย์และพลังงานจลน์กันนะคะ พลังงานศักย์เป็นพลังงานที่ไม่เคลื่อนไหวและอยู่นิ่งนะคะ พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่เคลื่อนไหวและไม่อยู่นิ่งกันนะคะ แล้วมีความรู้เกี่ยวกับพลังงานศักย์และพลังงานจลน์มากแค่ไหนคะ
มีอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะ
งั้นขอยกตัวอย่าง พลังงานศักย์และพลังงานจลน์อย่างละสองตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พลังงานศักย์ก็จะเป็นลูกฟุตบอลที่วางอยู่เฉยๆไม่ขยับค่ะ แล้วก็จะเป็นรถยนต์ที่จอดอยู่นิ่งๆ ส่วนพลังงานจลน์ก็จะเป็นเครื่องบินที่บินอยู่ แล้วก็เป็นฟุตบอลที่เคลื่อนที่
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ